สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่ดินสวยนะคะ คลิปนี้ต้อยจะพามาชมที่ดินที่อำเภอโกรกพระจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ที่ดินแปลงนี้นี่เองนะคะ จะเป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จจะมีเนื้อที่ทั้งหมด สิบห้า ไร่เป๊ะเลยค่ะ ที่แปลงนี้นะคะ ด้านหน้าจะติดกับถนนสาธารณะกว้างถึง เก้าสิบ เมตรเลยค่ะ และเห็นวิวเขาหลวงด้วยนะคะ และอยู่ใกล้ชุมชนด้วย เราไปชมรายละเอียดกันดีกว่าค่ะ มาค่ะท่านผู้ชม แปลงที่ต้อยจะมารีวิวนะคะ คือแปลงที่อยู่ด้านหน้าจอนี้ค่ะ แปลงนี้นะคะมีเนื้อที่ สิบห้า ไร่เป๊ะเลยค่ะ เกือบจะติดกับถนน ซึ่งเป็นถนนหลวงแผ่นดินนะคะ เส้นนี้ถนนหลวงแผ่นดิน สามสองสองศูนย์ นะคะ ที่มาจากตัวเมืองอุทัยธานี เข้ามาประมาณ สิบ เมตรนะคะ จะเป็นที่ของเรา ที่ของเราจะประมาณนี้ค่ะ นับจากตรงนี้นะคะ ตามแนวคันนาไปจรดตรงที่เป็นเนินที่เขาถมดินตรงนู้นนะคะท่านผู้ชม แล้วก็หักไปนะคะ แล้วก็หักไปด้านหลัง ด้านหน้าก็จะติดกับถนนคอนกรีต สองเลนแบบนี้นะคะ ด้านหน้าจะติดถนนกว้าง เก้าสิบ เมตรค่ะ มีไฟฟ้าน้ำประปาครบเลยนะคะ ลึกความลึกเนี่ยจะลึก สองร้อย เมตรนะคะ แล้วก็ด้านหลังจะไปกว้าง หนึ่งร้อยสามสิบ เมตรค่ะ หน้าแปลงจะหันไปทางทิศเหนือนะคะ แปลงนี้นะคะจะอยู่ใกล้ชุมชนค่ะ ซ้ายมือนะคะ จะมีชุมชนห่างจากตรงนี้ประมาณ สี่ร้อย เมตรค่ะท่านผู้ชม เลี้ยวซ้ายไปจะไปที่ตัวอำเภอเมืองอุทัยธานีนะคะ ประมาณ สิบแปด กิโลค่ะ ถ้าหากเลี้ยวขวานะคะ ก็จะไปที่อำเภอโกรกพระจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ประมาณ เจ็ด กิโลนะคะ จากตรงนี้ เส้นตรงนี้ไปโกรกพระก็จะไปเจอสามแยกก่อนนะคะ แล้วก็เลี้ยวขวาอีกรอบนึงค่ะ ถึงจะไปตัวอำเภอ อำเภอโกรกพระนะคะ ห่างจากตรงนี้เจ็ดกิโล ในที่ดินนะคะจะมีต้นไม้ บ้างนะคะ มีต้นไม้ปะปายบ้าง มีต้นตาลประมาณเก้าต้นค่ะ แล้วก็มีต้นสะเดานะคะ แล้วก็จะมีต้นแจง แล้วก็จะมีที่ดินที่โล่งๆตรงนี้นะคะ หย่อมตรงนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ที่มีต้นไม้ทึบๆตรงนี้ค่ะ จะเป็นสระนะคะ ในที่เราจะมีสระอยู่สองลูกค่ะ ลูกใหญ่หนึ่งลูก แล้วก็ลูกเล็กหนึ่งลูกนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่เปล่า มีต้นไม้ แถวๆนี้ค่ะ สามารถสร้างบ้านได้นะคะ เพราะว่ามีต้นไม้ให้ร่มเงาด้วย ถัดมาก็จะเป็นที่นาค่ะ ตรงหย่อมต้นไม้เนี่ยก็จะมีสระอีกลูกหนึ่งนะคะ เราไปดูสระ ลูกใหญ่กัน สระลูกนี้จะกว้างประมาณหนึ่งงานกว่าๆนะคะท่านผู้ชม ความลึกก็ ประมาณสามเมตรค่ะ ขอบสระนะคะ รอบสระก็จะมีต้นไม้ค่ะ มีต้นกระถิน มีต้นตาล ต้นสะเดา อะไรพวกนี้นะคะ ขอบเขตของเรานะคะท่านผู้ชม เกือบจะติดกับถนนเส้นหลักแล้วค่ะ ก็จะมีแปลงนี้นะคะที่อยู่กั้น แล้วก็ของเราเนี่ยคือก็แนวแนวนี้เลยนะคะ แนวขอบ เอ่อ ขอบคะนานี้นะคะ ไปจนถึงแนวที่เขาถมดินนะคะ แล้วก็หักมาข้างหลังนะคะ ข้างหลังเนี่ยเห็นวิวเขา เอ่อ พะแวงด้วย แล้วก็ตรงนู้นเนี่ยเราก็เห็นเป็นชุมชนนะคะ มีเพื่อนบ้าน แล้วก็หักมา หักมาถึง แนว แนวเขตด้านขวานะคะ จะอยู่ เอ่อ คะนาตรงนี้นะ ดูภาพมุมสูงประกอบนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสระลูกเล็กนะคะ ตอนนี้ก็ทำนาอีกรอบหนึ่งละ จะทำนาได้ประมาณปีละ สองถึงสาม ครั้งนะคะ พื้นที่ที่ใช้ทำนานะคะ จะใช้ประมาณ สิบสอง ไร่นะคะ ที่เหลืออีก สาม ไร่เนี่ยก็จะเป็นที่ว่างเปล่า แล้วก็จะเป็น เอ่อ สระนะคะ ที่ว่างเปล่าที่ติดกับถนนด้านหน้า อีกประมาณ สาม ไร่ค่ะท่านผู้ชม เราแวะมาดูตรงที่พื้นที่ว่างเปล่าตรงนี้นะคะ ที่อยู่ติดกับถนน ตรงนี้ก็ที่สูงอยู่นะคะ มีต้นไม้ หลายต้นเลยทีเดียว ตรงนี้พื้นที่สูงอยู่นะคะท่านผู้ชม แต่ก็ยังต่ำกว่าถนน ประมาณตรงขอบสีขาวๆนี่คือถนนนะคะ ประมาณเมตร เมตรครึ่งประมาณนี้เลย ถ้าจะปลูกบ้านตรงนี้นะคะ ถ้าอยากจะถมสูงเท่าถนนก็ ถ้าอยากเอ่อประหยัดงบประมาณก็อาจจะขุด ขุดสระนะคะ ในที่เพื่อที่จะเอาดินมาถมในส่วนตรงนี้นะคะ ที่จะใช้ปลูกบ้านก็ได้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ต้นไม้เนี่ยก็คือมีล้อมรอบเลย โซนนี้ประมาณสามไร่นะคะท่านผู้ชมที่เป็นที่ว่างเปล่า ติดกับถนนเลย เนี่ยค่ะ ออกไปนิดเดียวก็เป็นถนนเส้นหลักแล้วแปลงนี้ต้อยมองว่ามีอนาคตนะคะ เพราะว่าจะอยู่ เอ่อกึ่งกลางระหว่างตัวอำเภอเมืองอุทัยแล้วก็ตัวอำเภอโกรกพระเลย จะเป็นถนนที่เชื่อมนะคะ ไปอีกอำเภอหนึ่งมีไฟฟ้าน้ำประปาครบค่ะท่านผู้ชม ไม่ได้เปลี่ยวเลยนะคะ ถนนที่เป็นเอ่อถนนคอนกรีตที่อยู่หน้าแปลงเนี้ย ตรงเข้าไปก็จะเป็นชุมชนนะคะ แล้วก็เส้นข้างในเนี่ยสามารถไปที่ตัวอำเภอโกรกพระได้ด้วยท่านไหนที่สนใจนะคะก็โทรเข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ หรือจะแอดไลน์เข้ามาก็ได้นะคะ ถ้าอยากจะเข้ามาชมที่ดินก็นัดวันกันได้เลยนะคะขอบเขตทางด้านซ้ายของโฉนดนะคะท่านผู้ชมจะอยู่ตรงนี้นะคะ ประมาณต้นตาลนี้นะ ลึกเข้าไปนะคะ ลึกเข้าไปก็จะเป็นพื้นที่ว่างเปล่าก่อนเนาะ แล้วก็จะมีพวกต้นไม้ แล้วก็จะถึงเป็นที่นานะคะ จากมุมนี้ไปจนถึงเกือบถึงถนนเส้นหลักที่รถวิ่งนะคะ กว้าง เก้าสิบ เมตรนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ความลึกเนี่ยจะลึกเข้าไปสองร้อยเมตรค่ะ ด้านหลังก็จะกว้างประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเมตรนะคะ ตอนนี้เรายังอยู่ขอบเขตทางด้านขวาของโฉนดนะคะท่านผู้ชม จากตรงนู้นที่มีคนเดินเข้ามานะคะ จะเป็นถนนคอนกรีตที่อยู่หน้าแปลงนะคะ แล้วก็ ยิงมาค่ะ จะมี ต้นไม้นะคะ มีพวกต้นตาล มีต้นสะเดานะคะ มีหลายต้น บางต้นก็ไม่รู้จัก แล้วก็ จะเจอเป็นที่นาค่ะ อ่า แนวเขตก็ตามคันนานี้เลยค่ะ ยิงยาวไปเลยนะคะ ลึกสองร้อยเมตร ด้านหลังก็จะเป็นที่นา ประมาณสิบสองไร่ จะเป็นแบบนี้นะคะ ฝั่งทางด้านนี้จะวิวแบบนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็น วิวด้านข้างนะคะ ที่ของเรา เอาละค่ะ ต้อยขอสรุปท้ายคลิปอีกทีนึงนะคะ แปลงนี้จะเป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนสสี่จ มีเนื้อที่ทั้งหมด สิบห้า ไร่เป๊ะเลยค่ะ อยู่ที่อำเภอโกรกพระจังหวัดนครสวรรค์นะคะ แปลงนี้นะคะท่านผู้ชม ต้อยมองว่ามีอนาคตนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้เกือบติดกับถนนเส้นถนนหลวงแผ่นดิน สามสองสองศูนย์ ซึ่งเป็น ถนนเชื่อมระหว่างจังหวัดอุทัยกับจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ห่างจากตัวอำเภอโกรกพระแค่ เจ็ด กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ถ้าจะไปตัวอุทัยธานีเนี่ยแค่ สิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ และแปลงนี้นะคะท่านผู้ชมราคาขายเหมายกแปลง หกล้านบาทเท่านั้นเอง ท่านไหนที่สนใจอยากจะเข้ามาชมที่ดินก็ติดต่อต้อยเข้ามาได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ขอฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยค่ะ ยังไงคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ